ไหว้พ่อสองไหว้พ่อสอง
เอาเร็ว เอาเร็ว
ขอให้พ่อสอง
เอาไว้ที่สวดมนต์เลย
ขอให้พ่อสอง
กราบ
ขอควร
กราบเลยอรหังสัมมาเร็ว
ขอให้พ่อสองไม่ป่วย
ยังไม่สวดมนต์เลยขอพรได้ยังไงล่ะลูกสวดมนต์ก่อน
ต้องขอพร
สวดมนต์ก่อน
ขอพร
เอาเร็วสวดมนต์
อรหังสัมพ่อ
พนมมือดีๆเดี๋ยวฟัดเปี้ยเลยนะคุณหนู
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาแม่อย่างนี้เหรอมืออย่างนี้เหรอมือข้างหลังอ่ะ
ถูกไหมล่ะ
โอ้
มาเดี๋ยวจะโดนนะลูก
แต่
พระท่านเห็นนะ
เร็ว เร็วลูก
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านแล้วนะทำไมสวดกลับแล้วนะ
ไม่ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พูดตาม
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พูดตังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
เทมิ
ไม่ปาก พ่อพูดสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะปัสสามิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
เร็ว
ธัมมังนัมสสามิ
กราบพระพุทธ
กราบพระพุทธ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
แต่พระธรรม
พระประสงค์แล้วลูก
กับพระสงฆ์แล้ว
พระสงฆ์
พูดผิดเหรอ อ้าวขอพรเลย
ขอให้พ่อไม่หายป่วย
ทำดีๆมาไม่เล่นหรอกเลย เดี๋ยว
ขอ ให้เราไม่มีชีวิต
ก็ไปแล้วมาพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่เอา
พูดดีๆ
ขอให้ต้นไม้ของมาโตเร็วๆ
แล้วก็อะไรอีก
ขอให้แม่ไม่หายป่วยขอให้แม่หายป่วย
พูดผิดเลยเอาใหม่ไม่หายป่วยแล้วไง
ไปทำไม ให้แม่หายป่วย
แล้วอะไร
ให้พ่อหายป่วย
ให้มาด้วยใช่ไหม
ให้แม่หายป่วย
แล้วอะไรอีก
ให้พ่อหายป่วย ให้ทุกคนมีความสุขให้ต้นมันมีความสุข
พนมมือด้วยสิ
ให้รากมีชีวิต
เอาสาธุเลย
สาธุ ให้มารู้สึกเก่งๆ
โอ้ลืมเลยให้มาเลี้ยงเก่งๆด้วยนะ
ให้มาเชื่อฟังคุณแตก
สาธุ
สาธุ ไป
ไป
กลับหลัง กลับหลัง กลับหลังแม่กลับแล้วนะ ไม่เห็นมีพระแล้วนะ